สบายดีมัตทุกคู่ทุกคนเนาะอ่าขอโทษหลายๆมันนี่มาสวยนะิดนึงเพราะว่านานะพอดีข้าวเวียกเนาะก็เลยว่านานะก่อนอื่นมัตก็อยากมาครอบมกครอบใจกับปานาะแฟนคลับมัตทุกคู่ทุกคนเนาะที่นาะนะถือว่าเฮาเกินเป้าเกิน,เก,นเกินความคาดหมายเฮาต้องการแค่ร้อยร้อยซับสไครต์เนาะแต่ว่าเฮาเกินร้อยเนาะเขาดีใจลายนะฮะสันนั้น มาว่าถึงเรื่องอะน,นะแจกรางวัลกันเลยแจกรางวัลกันนี่แม้ว่านะขอ้ออที่หนึ่งแมนมืออืน่นแปลว่ามือนี้มืดมือ,อทุกคนยังสามารถน,นะสามารถส่งอะน,นะส่งคอมเมนต์หรือซับสไครต์เข้ามาได้เด้อเพราะว่ามือมือนี้มงของลาวเด้อห้ามงแรงอา,อาจารย์ปอดแล้วสิเป็นคนปิดเนาะห้ามงแรงอาจารย์ปอดแล้วสิเป็นคนปิดนะนะแล้วสิเป็นคนปิดนะปิดยังก,ปงก็ปิดอันทับสมัครกันนะฉะนั้น ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้ h ิมเฮ็ดมื n e y d ้ r ด่วนอาา่าฮะโอเคนี่ข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองประมาณเจ็ดมงต่อแรงของมืออืน่นเนาะมงของมงอยู่เมืองลาวดเด้อมงของอยู่เมืองลาวแม่น่นะอาจารย์ปอดลอสซีลอสเ็ดแรนดอมเนาะหรือว่าสีจกสลากเนาะเอาผู้ที่นะโหนโชคดีเขาต้องการสาวคนเนาะ สาวค้นทันเดอร์พอมีสาวรางวันอ่าที่จริงก็ยังให้ได้เมื่อทุกคนนั่นแหละแต่ว่าเขาสี่คอยเฮ็ดคอยไปเนาะนั่นคือข้อที่2ข้อที่3มมาหน่ข้อที่3ก็คืออันนะตอนนี้อ่ะนะเอเชียไลฟ์ชานเอลเนาะมันเฮาได้ร้อยไปแล้วมันบอกถ้าเฮาฮอดสองร้อยเมื่อไรปุ๊บมันบอกเฮาสิเฮ็ดอีกเนาคือคือตามสัญญาแหละทุกๆเฮาสิเอาเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยขึ้นไปเนาะอ่าฮะทุกๆสมมติ ตัวน,นี้ร้อยบ่ห่อสองร้อยห่อก็สิ่งเฮ็ดอีกจกอีกสลากห่อสามร้อยห่อกระิจกอีกห่อสี่ร้อยห่อกระิจกอีกไปเรื่อยๆบัดน,นี้ข้อสุดท้ายบ่หนี้ข้อสุดท้ายก็คือรางวัลทีหนึ่งเด้อรางวัลทีหนึ่งรางวัลทีหนึ่งก็คืออันนัน้นาถ้าเาฮอดพันซับสไคร้เมื่อไดนปุ๊บเนาะแต่ว่านานาเฮาสิมีการนานแจกกล้อง go pro go pro อ่า กล้องโก้าเนาะกล้องโพน่ายนะโนะตที่ล่าสุดเลยโอเคจากอเมริกาเนาะอ่า uh huh. ถ้าฮอดพันซับสไครต์เมื่อใดปุ๊บสิ่งว่าเขา,รา,เขากระซิใสก่กติกาขึ้นก้าวอ่า uh huh. แล้วเขาจิจโจแจกกล้องกลนะ้องโก้าเนาะอ่าถ้าสมมุติว่าผู้ใดบอบอเฮดอันนายูทูบหรือว่บอได้ถ่ายวิดีโอวิดีโอสิสมมุติว่าบออยากเปลี่ยนเอาเป็นกล้องกล้องโพสิเขาก็สามารถมีออปชั่นแบบใหม่ให้ได้เนาะแบบแบบใดก็ได้อ่า uh huh. uh huh. uh huh. อันนี้ก็คือ สีววารื้มคืนอีกเนาะคือจานร์ปอนละว่างเอาแหละความดีนี่นะห้ามจําเป็นต้องว่านะนะไปท้าผู้ใดมาเฮ็ดให้เฮ้าเนาะเฮาเฮ็ดเฮ้ามีน้อยเฮาแกเฮ็ดน้อยเฮ้ามีหลายเฮาแกเฮ็ดหลายเนาะเฮาบอบทำนี้กันคือคือคอยกับจานร์ปอนกับมีจิตใจข่าวบริสุทธิ์อยากเฮ็ดให้สังคมของคนลาวเฮ้าเป็นบ่ละเฮาเป็นเพียงแค่นะแบง แม้อย่าหิ้งห้อยโตในน้อยบ่เฮามีกําลังทานี่เฮาก็อยากเฮ็ดเนาะ,ะเฮ็ดในส่วนที่สังคมที่เฮาอยู่แต่ที่จริงมันก็นมีหลายสังคมหลายองคอ์กรหลายคนที่ขาเจ้าคนที่ขาเจ้ามีก็หลายคนที่ขาเจ้าบุมีก็หลายมาแต่ว่านนเฮาก็บ,บ่สามารถซอยทุกคนได้แล้วเฮาก็บ่สามารถไปทุกมงทุกแห่งได้นาะเฮากะซอยเท่าที่แบบคือกลุ่กมก้อนของพวกเฮาที่เฮาสามารถอ่าสามารถอย่างสามารถติดต่อกันได้ว่าซั่นซะเนาะถ้าสมมุติมือนึงอ่า เฮามีหลายกว่านี้เฮาก็สิพากันไปเฮ็ดหลายๆแล้วก็ใหญ่กว่านี้เนาะอืออันนี้เว้าเพื่อคนมีแล้วก็คนบ่มีถ้าคนมีอ่าก็เฮ็ดหลายพวกหลายก้อนพวกเฮาเฮาก็ดีใจเนาะแต่ถ้าคนบ่มีสิก้ะมาจอยนํเาเฮาเฮาก็ดีใจโอเคเพราะว่าเฮามีจิตใจขาวสะอาดเนาะออืบ่ได้อยากให้ผู้ใดว่าไปแข่งล่ําแข่งรวยหรือว่าแข่งทุกแข่งอย่างน้าไผ่คือซองของเฮาสิคือซองอันนะ่าซองนะเอเชียนไลฟ์อินเอเชียเนาะเฮามี2-3งสจุดประสงค์ โอเคประสงค์ประสงค์กลักๆก็คืออยากแสดงคือคอยเห็นคอมเมนต์หลายๆคนอยู่เนาะอัานหน้าแฟนคลับเนาะส่วนใหญ่เขาสิเห็นแต่คนอยู่เมกาหรือว่าคนอยู่ต่างประเทศหมาะเปิดายเอาแต่คลิปอยู่บ้านเขาเออความทุกข์ความยากความาใจดีใจให้อย่างกี่ว่ากันไปเหมาแต่ว่าเขาบุเคยเห็นคนอยู่พี่เนาะล่ะบุ๋มเป็นบุ๋มเป็นคนต่างประเทศแต่คือคนลาวแต่ยางเงินบ่หรออยู่พี่เฮ็ดสิ่งที่มันไปเป็นประโยชน์ให้แก่สังคมเขาอะนะ มันมันเห็นหน้อยมันบาลาสันนั้นขอย,อยากเป็นคนเลา้าคนแรกที่เฮ็ดเพื่อสังคมเนาะอืมแล้วก็นะนะอยากแสประสบะการณ์พราข่อยกมามจากกันนะมาจากดินขึ้นกันไหนมาจากครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะอ่าแต่ว่าข่อยสามารถนะข่อยต่อสู้แล้วก็าสามารถเอาตัวเองมาฮอดคันนี้ได้นบาลาประสบะการณ์อย่างที่ข่อยมีนี่บาลาถึงแม้ว่าเขาจะบบได้รวยร้อยล้านพนะันล้านเนาะแต่ว่า ถ้าเทียบแต่ละหลาย,ลายคนหรือว่าแม้กระทั่งเทียบใส่นคนอยู่เมกาโอเคค่อยสามารถอันเว้าแอะไรกับการันตีเลยเลยนะว่าค่อยอค่อยมีดีกับข้าเจ้าหลายๆคนอยู่นี่อีกอ,าาอันนี้บูมแมนว่าเล่าหลไรกย่องเขาได้แต่ว่ามือนหนาสิท้ายให้เดอะมูคูพวกค่อยเนาะเพราะว่าน,ะนะ่ะฮาต้องมั่นใจในตัวเฮาเลยเนาะเฮาเกิดมาอันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนได้ยี่บอกคือคือบูได้หมายถึงว่าเออเฮาเป็นคนเล้าเลยน่ะน่ะเฮาต้องแปบ,บว่านี่ยัง ถ้าต้องนะบบเก่งบบสลาดบบมีความสามารถคือข้าเจ้าข้าเจ้าเป็นคนต่างประเทศและข้าเจ้าต้องเก่งต้องรวยกันเท่าสี่โนสโลแกนคอยวะคอยคิดเดินนี่คอยบอกคอมาตลอดอเจ้าคิดว่าเจ้าดีมั้ยบ่แต่คอยคิดว่าคอยดีกว่าเจ้าเจ้าคิดว่าเจ้าเก่งหมแต่คอยคิดว่าคอยเก่งกว่าเจ้านี่คือนี่คือเป็นสิ่งสิงที่คอยคิดตลอดได้คอยบุคคิดว่าข้าเจ้าเก่งกันคอยคอยคือจะฮหดบ่ได้แหละอย่างสี้คอยบุคคิดแบบนั้นนี่แหละตัวตนของคอยเนาะสนั่นนนา แต่ว่าคอยเกิดเหตุได้เด้โอเคตอนนั้นขอจริงมาอยากแซปประสบการณ์เนาะละกันนี่คือข้อที่สองข้อที่สามก็อยากให้เห็นว่าน่ะนะชีวิตทีท่คนเอเชียรหรือว่าชีวิตของคนที่อาใช้อยู่เมืองนอกเนาะอ่าละกับบ้านเมืองเขาเป็นยังไงเป็นยังเขาจริงเจริญหรือว่าอ่าเป็นยังเขาจริงอ่านา่ะมีคนทุกคนจนคนรวยอย่างสี้ก็อยากให้เห็นเนาคุมแตกต่างมางสะิะเนาะ โอเคมืัอนี้กับสิมีเท่านี้แหลนะเนาะหวังว่าอ่าน่าจะ,ะเคลียรนะ์แลนะชัดเจนเนาะและการรายละเอียดรายละเอียดก็คือเกา่ารายละเอียดแม่นะ่ะนะอาจารย์ปอนรัสเซีออกกนะันน้ำรัสเซีออกอีกคลิปคลิปหนึง่งของความละเอียดเด้อของความละเอียดแม่อาจารย์ปอนรัสเซีออกอีกคลิปคลิปหนึ่งเพื่อความละเอียดหรือว่าหลักการอย่างอย่างอย่างเด้อเพราะว่าอาจารย์ปอนแล้วเป็นผู้จัดการเนาะผู้จัดการนะนะานาทั้งซ่องของเอเชียไลฟ์และก็รซ่องของปอนบ้านนาอ่าฮะเนาะ สุดท้ายนี่ก็มีแต่ซับนี้แหละเนาะ,ะบางว่าทุกคนเข้าใจันอ่าแล้วก็ขอบคุขอบใจอ่าแล้วก็อย่าลืมมานะกดไลค์กด like, กดแชร์กดซับสไคร์เด้ออ่าฮะเพื่อเป็นกําลังใจแล้วก็พยายามเฮ็ดคลิปอ่าชีวิตของคนอยู่เมืองนอกแล้วก็ชีวิตของของขคอยเองเนาะอ่าให้ออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้อ่าเบิ่งได้อะนะสมเนาะโอเคขอบมุณขอบใจลาเด้อบ๊ายบาย,บายแล้วเจอกันใหม่